TSM คือบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัย ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ ห้า ด้าน ตามข้อกำหนดของกรมการขนส่งทางบก ได้แก่ การจัดการรถ การจัดการผู้ขับรถ การจัดการการเดินรถ การจัดการการบรรทุกและการโดยสาร การจัดการสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อให้การขนส่งทางถนนมีความปลอดภัย และลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากการขนส่งทางถนน ขั้นตอนที่ หนึ่ง พนักงานขับรถมารายงานตัวกับ TSM
สวัสดีครับ ผมนายธินรัตน์แตงน้อยพนักงานขับ
พนักงานขับรถต้องรับใบตรวจสอบสภาพรถประจำวัน และตรวจเช็คสภาพรถให้ครบทุกหัวข้อตามรายละเอียดในใบตรวจสอบสภาพ
อันนี้จะเป็นเอกสารตรวจเช็คสภาพรถนะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่ไปตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกปฏิบัติงาน ตรวจเสร็จแล้วพี่กลับมารายงานที่นี่ด้วยนะคะ
หลังจากนั้นจึงดำเนินการทำ roll call ก่อนปฏิบัติงานต่อไป ขั้นตอนที่ สอง การตรวจสอบความพร้อมของรถ ในกรณีนี้จะเป็นการทำหน้าที่ของพนักงานขับรถ จำเป็นที่จะต้องตรวจเช็คสภาพความพร้อมตาม checklist ที่กรมการขนส่งทางบกกำหนด
อันดับแรกเราจะมาตรวจระดับของเหลวภายในรถกันนะครับ จะมีน้ำมันเบรก น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันน้ำ น้ำมันเครื่อง อันดับที่สองเรามาตรวจเช็คสภาพยางกันนะครับ
ลำดับต่อไป การตรวจเช็คหางลาก
อันดับต่อไปเราจะมาตรวจระบบภายในหัวเก๋งกันนะครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาตรวจสอบอุปกรณ์และเอกสารประจำรถกันนะครับ ต่อไปเป็นการตรวจอุปกรณ์รอบตัวรถนะครับ ป้ายทะเบียนด้านหน้า ไฟฉุกเฉินรอบตัวรถ แถบสะท้อนแสงรอบตัวรถ ป้ายทะเบียนด้านหลัง และสุดท้ายนะครับ ไล่ความชื้นในถังลม ผมได้ทำการตรวจความพร้อมของรถเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวเชิญพี่เข้ามาตรวจ
ขั้นตอนที่ สาม การตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถ Roll Call ก่อนปฏิบัติงานโดย TSM จะเป็นผู้ตรวจเช็คความพร้อมของพนักงานขับรถก่อนออกเดินทาง การตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถ Roll Call TSM จะทำการพูดคุยกับพนักงานขับรถถึงสุขภาพ ความพร้อม แนะนำเส้นทางในการเดินรถ การจราจรและผิวถนน ข้อมูลด้านสภาพอากาศ การบรรทุกสินค้า ข้อความระวังเมื่อเกิดอุบัติเหตุ พร้อมทั้งยืนยันการขึ้นส่งสินค้าต้องถูกต้อง
ไหม
ใช่ครับผม
เมื่อคืนนอนพักผ่อนเพียงพอไหม
ก็พอสมควรอยู่
กี่โมงอะกี่โมง
สามทุ่มถึงตีห้าครึ่ง
อ่า
อ่าตีห้าครึ่งก็ตื่นแล้ว
แล้วเส้นทางเดินรถ
วันนี้ไปมอเตอร์เวย์ ลองจับ จี พี เอส ดูก็โล่งอยู่เหมือนกันวันนี้ อ่าไม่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 ค่อยมีรถติด
อันนี้เอกสารใบงานนะพี่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซีลนะ
ครับผม
เดี๋ยวขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
เมื่อทำการตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถ Roll Call เสร็จ TSM จะแจ้งให้พนักงานขับรถเมื่อถึงปลายทางหรือกลับถึงสำนักงานให้ทำการตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถหลังการปฏิบัติงานอีกครั้ง
เรียบร้อยแล้วครับ
ขั้นตอนที่สี่ การตรวจสอบหลังการปฏิบัติงาน
โหแย่เลยวัน นี้
Roll Call โดย ทีเอสเอ็ม
รถติด
จะทำการพูดคุยกับพนักงานขับรถหลังจากปฏิบัติหน้าที่แล้ว
เขาทำถนนช่วง ฉลองรัฐ
เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติงาน ความผิดปกติของรถ การตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ ความเรียบร้อยของการบรรทุกสิ่งของ สถานการณ์ต่างๆที่พบขณะปฏิบัติหน้าที่ อุบัติเหตุ สภาพถนน หรือความเสี่ยงในการเดินทาง ความเหนื่อยล้า
โหแย่เลยวันนี้
เป็นไงบ้าง
รถติด เขาทำถนนช่วงฉลองรัฐ เขาตั้งกลวยยาว โอ้โหติดร่วมสิบกิโลได้ รถอั้นบานเลย ผมจะไปรับงานไม่ทัน
อืม
ก็เลยค่อยๆเลาะไป พอไปถึงช้าเลทประมาณสิบนาที แต่คุยกับทางนู้นแล้วเขาเขาไม่เป็นไร
เพื่อนำมาปรับปรุงการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานขับรถ และวางแผนให้การประกอบการมีความคุ้มค่า คุ้มต้นทุน ลดต้นทุน ทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งเพื่อยกระดับความปลอดภัยการขนส่งทางถนนของประเทศ